ข้อ 23 นะคะ 11111 ฐาน 2 ลบ 10111 นะคะ ฐาน 2 เท่ากับฐาน 2 วิธีทำนะคะ วิธีลบก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็ 1 1 1 1 1 ลบด้วย 10111 นะคะ อันนี้ขออภัยค่ะ มี 1 6 ตัวนะคะ แล้วก็ จากนั้นก็ลบกันเลยนะคะ ลบ 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 1 ลบ 0 เท่ากับ 1 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 แล้วก็ 1 ก็ดึง 1 ลงมาเลย ก็จะเป็นคำตอบนะคะ อันนี้ไม่ยาก ก็ตอบ 1 1 1 1 1 1 บวก เอ้ย ขออภัยค่ะ ลบ 10111 ฐาน 2 เท่ากับ 101000 ฐาน 2 นะคะ